ปปท.เขตหก ขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย นายสุภาพ ศิริ ผู้อำนวยการสำนักงาน ปปท.เขตหก ได้มาเป็นประธานการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการจังหวัดส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต ภายใต้โครงการขับเคลื่อนระบบเฝ้าระวังการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทั้งนี้นางพัฒนาแจ้งดี รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ได้กล่าวต้อนรับผู้อำนวยการสำนักงาน ปปท.เขตหก พร้อมคณะ ทั้งนี้ได้มีพิธีเปิดและบรรยายในหัวข้อ บทบาทและอำนาจหน้าที่ของสำนักงาน โดยผู้อำนวยการสำนักงาน ปปท.เขตหก พร้อมมีการฉายวีดิทัศน์เกี่ยวกับการทำงานบทบาทผลงานของ ปปท.เขตหก ที่ผ่านมา จากนั้นได้มีการบรรยายในหัวข้อ แนวทางการเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตในภาครัฐ ร่วมกับสำนักงาน ปปท.และแนวการปฏิบัติเพื่อป้องกันการทุจริต มาตรการป้องกันการทุจริตในภาครัฐ และแนวทางการขับเคลื่อน No Give Policy และแผนประทุษกรรมการทุจริต โดยผู้อำนวยการกลุ่มงานป้องกันการทุจริตในภาครัฐ ปปท.เขตหก โดยนายนนทพัฒน์ สิงห์ประยูร เป็นผู้บรรยาย ทั้งนี้ได้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐและภาคส่วนอื่นๆเข้าร่วมประชุม รวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา กิตติพรดวงจันทร์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน